มาพี่พี่น้องลงเรือพี่น้อง
รุ่นจะรุ่นรุ่นจะรุ่น โชว์ฟ้าวเนี่ย
เนี่ยเนาะ มาเบื่อเลยแหละเนาะ
โชว์ฟ้าวเบอร์โยกขึ้นสูงคักเลยค่ะ
ครับพี่น้อง
โอ้
โอ้ตากล้องกับมาพี่น้อง นี่ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ้อกันอีกแล้วพี่น้องไม้เก่าไม้เดิมคือเก่า ลงแพหางเขื่อนอุบลรัตน์พี่น้อง
มาแก้มือ
มาแก่มือซะนะ <laughs> ไม่ผู้ใดมัดไว้มือนะ
มามามาขอแก้มือมือนี่
แก่มือ นี่ล่างตาว่าซั่นนี่ล่างตานี่มาแก่มือจักผู้ใดมัดไว้พี่น้อง
ล้างตา
ไตไตเพิ่นมัดไว้ตั้งงวดก่อนครับเพิ่นบ่ให้ปลาไปกิน
นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศอยู่หนองน้ำครับมาหอดเช้าอันนี้ประมาณตีห้าครึ่ง บรรยากาศครับรอบรอบข้างครับ
เบิ่งเขาครับเบิ่งภูเขา
มาพี่พี่น้องลงเรือพี่น้อง ใส่เสื้อชูชีพพี่น้อง เช้าตอนเช้าๆมันจะลงเนี่ย นะพี่น้อง มากินบรรยากาศพี่น้อง อย่างอื่นมาซื้อได้พี่น้องมาซื้อบรรยากาศเดี๋ยวซื้อยากมาพี่น้องมาพี่น้องมาเล่นน้ำลงเรือ ลงป่าพี่น้อง
เห็นจังไดครับ
โอ้กับวินอยู่ครับแต่ว่า ป่ากันอยู่ครับ
เอาแนวตักบ่ครับ
บ่กล้าย่างไปไกลครับ <laughs>
<laughs> เอาแนวตักบ่ครับเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายาครับยาครับ
เสียกเด้อ
มื้อนี้คลื่นแห้งแห้งจ้ะพี่น้อง
ป่ายังบ่ฮู้จักครับ
วันนี้คลื่นแรงมากเลยค่ะ
ตะเพียนครับตะเพียนใช้สวยๆบ่กล้ายืนใกล้น้ำแล้ว
ยากอยู่จ้ะ โอ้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 ยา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 
ครับเดี๋ยว
มื้อนี้คลื่นแห้งจ้ะ
ผมเงี้ยเอาผิดครับพี่น้อง
ท่าน ท่านกะตำท่านกะตำมันเลยเป็นเสียวๆเนาะ
เป็นเสียว นี่ครับ ไปสวยๆมาแล้วพี่น้อง
ตะเพียน จะยกขึ้นสูงหลาย
ลงเบ็ดถึงลงเบ็ดครับ ลงได้ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ประมาณนี้แหละ
กดให้นะ
เพราะมัน ลงเบ็ดได้ประมาณ บ่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกครับพี่น้องประมาณสิบนาทีนี่แหละ
ขอเสียงทางนั้นเนี่ยเป็นจังได
พอได้กินอยู่ครับ
<laughs> รุ่นจะรุ่นรุ่นจะรุ่น รุ่นจะรุ่นใช่ล่ะแนวตักอ่ะ ได้ตักบ่ โซฟาเด้อ
พูดแล้วเนาะพาเวอร์เลยแหละเนาะ
โซฟาเวอร์โยกขึ้นสูงคักเลยครับ นั่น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 
ใส่แล้วตัดมาเนี่ยครับ
มันบริยอดว่าเป็นหยังดอกครับมันเลย ใช้งามๆครับใช้งามๆยืนกับอะไรพี่น้องเอ้ย อย่าลมเมาขึ้นพ่อ
บ่ว่าแต่เมาแล้วเมาไปแล้วจ้ะ มือกองเมาคืนแล้ว <laughs> โอ้ย วันนี้คืนแห้งจ้ะ คลื่นลมแรง ทั้งผุน เพิ่นได้หลายไปเนาะทั้งผุนเนาะ
ครับได้เนี่ยอยู่ครับ
เอาคือบ่สองมือนะครับ ลงกระชังไปลงปลา หนึ่งตัวหนึ่งตัว
ใช้หนึ่งใช้
กินของเพื่อนแล้วก็สิกินของผมแต่บัดนี้
<laughs>
เอาโยกขึ้นให้เบิ่งอีกแหน่
เดี๋ยวไปกินครับเดี๋ยวไปกิน
เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กิน
บอกผู้ซอยลูกทำงานอยู่นี่
ลมแห้งอีหลีจ้ะมื้อลมแห้งคัก
นี่แล้วพอใส่สุดผมมุดน้ำ
มันลุกมาได้ไหมพี่น้อง ลุกแล้วมันสิเป็นวินวิน
ลุกแล้วสิล้มสิวินสิล้มจ้ะ
มันเมาขึ้นละขึ้นมันบืดบาดว่าล้ม มันก็กินแล้วเดี๋ยวนี้
กวางกัน
มาแล้วมาแล้วได้จูตรงไหน
<laughs> ของอีกบ่ บ่มีเหลือ คล้องกันคล้องกัน
เขาก็มาของนี่แหละ เขาต้องมาไกลเขาต้องมาไกลเดี๋ยวปลดก่อน
<laughs> อย่าไปใกล้เลยมัวเลยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของกันนี่มาลุ่งตุงนั่ง
นี่บ่ของไป
ปลานิลปลานิลมาแล้วจ้ามาแล้ว
มาแล้วพี่น้องมาแล้วไซส์สวยๆ
เอาเลยครับจะนั่งดู
แต่โครงเคร่งจังหน่อยจ้ะ ใช่ละผ่าโพสได้ละ
พูดแล้วไหม
บ่เลยติ
อืม พูดแล้วไหม มาแล้วโอ้ ซอยกันยกลุกกันไว้เลยครับลุก ลุกไว้ก็บ่ได้ พอพื้นที่มัน บ่มี พื้นที่คือ เฮียโค้งเคียงกับผ่านเลยกับตวนเลยน่ะ
พื้นที่
พูดแล้วครับพนักงานของเขาพิงฝาแล้วครับ <laughs> แล้วพอผู้เสื้อยกโป้ พี่น้อง ติดตามเรื่อยๆพี่น้องติดตามเรื่อยๆ
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วอีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้ม
จะตักก็จะยก
ใสสวยๆ
นะฮะ
จะตักก็จะยกครับ
ง่ายปะ ยกครับยก ยกเลยครับ
ตักโอ้ย
คนตักก็ตักไม่เป็นครับ
<laughs> คนตักคากล้องครับ <laughs> ใสสวยๆใสสวยๆ
ใช้งามงาม
เรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้มันบ่มันบ่หลุดมาง่ายหรอก สอดเลยแม่นสะพาน สอดทางกระไตทะลุลงไปพุ่นเลย
บ่หลุดง่ายๆละตัวแรกได้หลุดอยู่นะ
พวกนี้บ่หลุดดอก
ตัวแรก
ทีมอยู่ไสบ่
ยืดนั่นจ้ะตัวแรกเพิ่นได้เพิ่นยกโชว์จ้ะมันหลุดซ้ำ
ทะลุ
ตามขึ้นที่เก่า
ทะลุข้างกระไตไป
มันกินเลือกแต่
มันทะลุ
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม
หลังท่านนี่นั่งเบิ่งกัน
มาอีกแล้วครับท่าน ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ เตรียมกระชังรอเตรียมที่ตักรอแล้วครับ
อึด
ใช่ละจ้ะใช่ละ ใช่ละโอ้ยปลาตะเพียน
เพียนก็ใส่งามงาม
ตะเพียนจ้ะตะเพียนตะเพียน อันนี้ตะเพียนจ้ะ
ใส่งามงามใส่งามงาม ครับท่านพี่น้อง
โยกเยกนี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ
วนเหนียวตาหน่อย
อืม
ไม่ยอมหนีเลย
คืนก็สงบลงหน่อยหนึ่งอยู่จ้ะแต่ว่าก็ยังนั่นอยู่
ปีนหัวเลยพี่น้อง บรรยากาศกลางแพพี่น้องได้กลางน้ำ ไปลงกระชังก่อนครับผม
หนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้มจ้ะเอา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 ทั้งนั้นน่ะเป็นไดเนาะทั้งนั้นแลนใส่จ้ะ
ใครเป็นใครเป็น
ทั้งนั้นแลนใส่
คือวะ
คืออยู่
คือยืนวะเออ ท่านท่านคืออยู่สันว่าแลนใส่แล้วจ้ะ
มาไปเบิ่งใกล้ๆ มาพี่น้องไปเบิ่งใกล้
มันบ่แม่นง่ายง่ายเด้
รอแล้วครับเตรียมแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ใส่สวยๆครับ
วางกันอีกแล้วโอ้ยวางกันดีแท้
จอยใกล้
ปลานิ่นจ้ะปลานิ่นปลานิ่น พอพานพอพาน
รุดจังเดินปลาเห็น
พอพานจ้ะพอพาน
ไปเบิ่งตัวจอๆดูใจไงแบบไหน
โอ้ยอย่าเห็ดสำหาวปานนั้นผู้สวย
กินเลิกอยู่กินเลิกอยู่ครับ
อีกหนึ่งแต้มใสสวยๆสวย
สวยครับ โดนโดนกินเที่ยครับ
ๆเดี๋ยวโดนยินเทียกับงามอยู่จ้ะอีกแล้ว อีกแล้วจ้ะอีกแล้ว ต่อเนื่องต่อเนื่องสามคันรวดจ้ะ ไม่รู้ว่าสิไปยังจ้ะ
นี่ครับนี่
ล้อแล้วจ้ะล้อแล้ว
นั่งเลยพี่น้องเลย ยืนบ่ได้มันค่าเบ็ด กำลังสิปั่นเหยื่อ <laughs> ค่าจูรูเลยดิ
ขั้นกินหันท่านเอาลงอยู่
บ่
อันนี้ก็สิ
ตัวใหญ่
มาแล้วครับมาแล้ว
งามครับพี่น้อง
ใส่ปลา
ที่ไหม
เดี๋ยวขอเวลาปลดปลาก่อนจ้ะ
สู้
ขั้น
คือบ่คือบ่นิ่นใหญ่บ่ผู้ช่วย
ฟังกันครับ
ตึกตึกตึกยืดละ นี่ละ
ตึกๆอยู่จ้ะลองเบิ่งลองเบิ่ง
ฟังกันครับ
โอ้นินอยู่นินอยู่ของพร้อม
ของกัน ของเบ็ดเจ้าของนั่นแหละ
ย่านบ่มันบ่ก็เลย ประสานแห้งเอียนโอ้ดึกตุ่ม
ใสสวยๆใสสวย
สวยๆครับสวย
ๆ
ๆอีกหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้มบ่เป็นหยังของเจ้าของแล้วว่ะ
<laughs>
<laughs> ของเจ้าของของเจ้าของจ้ะ เติมงามเติมงามอ้วนๆพรี
ๆใสสวยๆใสสวยๆครับ
ๆถ้าเพิ่นแลนใส่เป็นตะย่านตะยัน
โอ้มันฉีดไป
ย่านตกน้ำนะ
ย่านเบ็ดตกน้ำ
<laughs> ย่านคนนั่นแหละตกน้ำ
อ่า
นี่จ้ะ
มาอีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เด้ออีหน่อย นะอีหน่อยครับที่บอกสิได้เปลี่ยนเนี้ยมอยู่นี่
สิบ สามคนประมาณสิบขั้น
อีหน่อยลงกันนะ ใกล้ๆนี่ละ อีหน่อยก็ได้ตีไกลแท้เด้อ
แล้วรุ่นนี้จ้ะแล้วรุ่นนี้
เพิ่นตีเองโอ้โอ้โอ้ย ครับ
อันนั้น
มาแล้วพี่น้องโอ้ย แดดกับฮ้อนเลยพี่น้องสุดๆนี่ เพิ่นส่งเองตีเองเลยพี่น้อง มื้อนี้มือกล้องส่งเองตีเอง ผมนั่งห่มปั่นเงี้ยให้อย่างเดียวครับ โธ่โธ่โธ่
มันมัน
ย้อนแสงเลยเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็พากันฮ้อนแดดนั่งกำลังหมาน
กำลังหมานครับกำลังหมาน
ปลากำลังเข้าพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอา
รุ่นไปเรื่อยๆบรรยากาศครับ
หลังแรกปิ้งมาหนึ่ง
เด้
อาจารย์
กำลังเริ่มเข้าพี่น้อง
หลังแรกหลังแรก
ผมเลยเป็นมือกลองแทน ว่าผู้ช่วยเก่าขึ้นท่านนี้เก่าขึ้นว่าหันเปิดกล้องว่าท่านพี่น้องซึ่งข้าปั่นเงี้ยให้เพิ่นด้วยนี่ หลุดน้ำกันไปยาวๆพี่น้อง ข้าปั่นปั่นเงี้ยครับพี่น้อง
กล้องครับ
เออ มือกล้องเป็ดนั่นเองเลยครับ เพิ่นขั้นเชียว
จ้าบ่เพิ่นบ่หมานเพิ่นหมานอยู่ดอก โชบาเพิ่นหลาย
ไปรุ่นครับได้รุ่นพี่น้อง มามามา
ตากล้องหมาครับ
ตากล้องมาเนี่ยตากล้องเพิ่นมันครับพี่น้อง นี่นะครับ
แม่นบ่ล่ะ
รุ่น
ฮะ
รุ่นครับรุ่นรุ่น
รุ่นครับรุ่นครับ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ใส่ยกขึ้นมาเลยครับ
โอ้
โอ้ตากล้องเพิ่นมันพี่น้อง นี่เพิ่นมันก็เลยเพิ่นถกเบ็ดครับพี่น้องโอ้
<laughs>
ครับพี่น้อง
กระเด็นจากกระเด็น เออ
เดี๋ยวเสียดกล้องตากล้องแป๊บนึงครับมันสิไล่ตา มือ ใสสวยๆ
<laughs>
ครับพี่น้อง เป็นไงทั้งนี้ ทั้งนี้ก็จอดสิ
เพิ่นเพิ่นที่เขาฟัง
จอดให้กันนั่นนั่นกระจอกนั่นนั่นนั่น รุ่นครับทั้งนั้นเป็นไง
นี่ครับ
อันนั้นก็บ่ต้องสับมันตัวนี้เอาขึ้นเลยหนู
ผมว่าผมบอกว่าให้รถบอก สวย
นี่แผนกกันคั่วปลาพร้อมนี่มันตายพี่น้องมันแดดร้อนหลาย กระสังเฮาบ่เลิกครับพี่น้องพุ่น อยู่นี่ก็สี่หาตัวมีแต่ใส่งามๆพุ่นครับ ปลาตายเบิด
ใส่สวยๆครับใส่
มีแต่ใส่สวยๆมึงดู พอผู้สวยแล้วเป็นผู้คั่วพี่น้องมันตาย กระสังมันบ่เลิกแล้วก็ แดดร้อนแห้ง
น้ำร้อนน้ำร้อนครับน้ำร้อน
น้ำมันร้อน เอาคั่วไว้ซะก่อน
คั่วไว้ คั่ว อะนอกน้ำแข็งครับ
นอกน้ำแข็ง
ครับ
มันก็เสดือดเสดือแล้วฟูแล้วก็คือสิบ่รอดก็เลยจัดการก่อน เฮาสินอกน้ำแข็งมันจังสิรสรสชาติบ่เปลี่ยนมันบ่พอผู้ช่วย
แม่นครับ
อืมรสชาติมันจังสิบ่เปลี่ยน
มันจะบ่อัน ยืดบ่ชืดบ่เน่า
อืมเฮาก็แผ่คั่วเอาปลาดอกขี้ออก แล้วก็นอกน้ำแข็ง ดีว่าเฮามีพ่อครัวมานำมัน แน่นอนอีหลี ทั้งคุณก็โยม เป็นไง โอ้จนแพ้ติ่งวะ น้ำน้ำ
ปลาครับปลา ปลานิลครับปลานิล
ใส่สวยๆยกมาโชว์เลยพี่น้อง
ปลานิลครับปลานิล
เออ เอาเนี่ยแผนก
นี่นะครับใส่ปลากับปลามือเครื่องใส่กันเลยครับปลามือหายครับ
ตัวละเครื่องโลครับพี่น้องสี่ห้าขีด
ฝ่ามือไผหาย
ปลามือผมหายครับปลาบางเมด
มีรุ่น มีรุ่นใหญ่รุ่นน้อย
คือบ่ใส่กระเทียมกับหนา
<laughs> บ่หรอกครับ
<laughs> เทียบกับหนาซะเปียง หนาสิหายบ่นะ โอ้
อันนี้พ่อแม่น้องผมด้วยครับ
<laughs> ของมือกล้องเพิ่น
ของตากล้องครับ
ของตากล้อง
โยนลงไปบางหันเด่นไหม
อ่างอ่างอาจารย์ก่อน
นี่จ้ะเบิ่งเออ
อาจารย์
เบิ่งของเพื่อนจ้ะอันนี้ของกลุ่มพะวา วันนี้น้ำแข็งไม่เยอะนะจ๊ะ มีแต่ปลาล้วนๆมื้อใดก็ฝนไหลจ้ะ มื้อใดก็ฝนไหลฝนไหลทุกวันทุกวัน
ออกมาแล้วถึงขึ้นบนนอก
มื้อใดก็มีแต่คลื่นลมฝนจ้ะ ฝนไหลอีกแล้วมื้อ
โอ้ปลาตัวน้อยเลย
นี่ของเจ้าของ
พอได้กินอยู่ครับป่านี้มีตัวนี้
มื้อนี้ถือว่าล้างตาไข้เติบ <laughs>
ใครอยู่ครับใครอยู่
อืมไข้เยอะ
มันมีแต่อุปสรรคทำมา
ยามมื้อเช้าก็เป็นคลื่นเลย
เออ
ยามมื้อแลงก็เป็นลม
เนี่ย นี่ตัวงาม
ปลาตัวงามดีอยู่ครับมื้อนี้
ใส่สวยๆ
ฝนก็ตกแล้วจ้ะฝนเริ่มรินแล้ว
ผมเกินนี้มันแล้วกัน
ฝนบนลิ้นเอาก็สิมีเวลาสักสองสามชั่วโมงเนาะ
ใครนี่ แม่น
มันก็เลยพลาดโอกาส
อุปสรรคเยอะ
เวลาก็สิเป็นโอกาสหน้าคือเก่าละ
เรียน
ก็หนาเรื่อยๆ
พัฒนาเรื่อยๆ
เอา มัน
แต่ว่าง
คนทำมาหากินมันก็ต้องสิล่ะครับ จิตใจมันรัก
โชว์ครับสุดท้าย
สุดนิ้งครับสุดนิ้งนี่
ก็ได้กินครับก็ได้กิน ครับวันนี้ก็สิลาพี่ลาน้องแล้วครับเพราะอากาศฝนแล้วมาดูเท่ากัน
บ่อากาศฝนละฝนลิ้นได้เหี้ยละ
ฝนมาแล้วครับ ใช่พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขแซ่บความเจ็บใหญ่ใดความไข่ใหญ่มี สำหรับผู้ใดเดินทางกันตลอดปลอดภัยสุขทุกคนครับโชคดีทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไกล ผู้ใดเฮ็ดงานก็ให้เจริญในหน้าที่การงานเจริญเจริญพี่น้องสำหรับวันนี้อีสานร้อยเปอร์เซ็นต์กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีจ้า